ท้าให้ทาย ดอกจัน 4914
เพราะคำว่ารักจากเธอ ตรึงดวงใจ ไม่ให้ล่องลอยและหลง
ถ้าคุณอยากได้ Honda scoopy i รุ่นฟันคันนี้ ง่ายๆ กดดอกจัน 4914 เลยครับ
Honda scoopy i รุ่นฟันสีขาวแดงคันนี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด PGM FI ให้สมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยม โดนใจวัยรุ่นเด็กแนว สนุกมันรู้กัน Fun United เราประหยัดน้ำมันมากถึง 49 กิโลต่อลิตร สะท้อนสไตล์ของคุณได้อย่างลงตัว ไฟหน้าชุดใหญ่ ดีไซน์สองโคมแบบ built-in กับ body รถลงตัวไม่เหมือนใคร ดิสเบรกหน้าลูกสูบเดี่ยวหยุดสนิทมั่นใจ สวิตช์ช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อเอาขาตั้งลง Honda scoopy i ราคา 46,000 บาท แต่ราคานี้เราไม่ขาย กดดอกจัน 4914 แล้วโทรออก กดทายราคาที่ต่ำที่สุด และไม่ซ้ำใครในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 25 สตางค์ถึง 999 บาท
โอ้โหโทรเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะครับ ย้ำเบอร์อีกหนึ่งครั้ง ดอกจัน 4914 แล้ว Honda scoopy i คันนี้อาจเป็นของคุณ
เราท้าให้คุณทาย ดอกจัน 4914 เล่นง่ายๆ ได้ของถูก